วัดห้วยปลากั้ง ถือว่าเป็นวัดที่ คนไทยที่มาเที่ยวทางภาคเหนือ ก็จะมักมาแวะมาเยี่ยมชม วัดห้วยปลากั้งอยู่ใน เขตตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สร้างอยู่บนภูเขา มีเนินล้อมรอบวัด มองไปทางด้านล่างก็จะเห็นทิวทัศน์วิวกว้างขวางสวยงามเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นของวัดนี้ก็คือพบโชคเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์ที่สูงเฉียดฟ้ามีถึงเก้าชั้นด้วยกัน ลักษณะของเจดีย์จะเป็นทรงแหลมศิลปะจีนผสมล้านนา ด้านหน้าของเจดีย์ก็จะมีรูปปั้นมังกรสองตัวนะฮะ และก็ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ องค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรขนาดใหญ่ ซึ่งก็ เราขึ้นมาบนเจดีย์เราจะมองเห็น องค์พระแม่กวนอิมสีขาวตระหง่านตาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่ น่าภูมิใจสำหรับชาวจังหวัดเชียงรายเชิญแวะมาเที่ยวชมได้เลยนะครับ